เจอแล้วบุฟเฟ่ทุเรียนในกรุงเทพ กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา ราคาคือดีมากแค่ 499 เท่านั้น วันนี้เรามาที่ร้านอู่ข้าวอู่น้ำซีฟู้ดหมูกระทะดาวคะนอง ตั้งใจจะมากินแค่หมูกระทะ แต่ทางร้านทำโปรใหม่ทุเรียนสดใหม่จากสวน แบบนี้ก็ต้องลอง ไม่ได้มีแค่ทุเรียนนะ ยังมีมังคุดอีกด้วย มากี่ทีก็ไม่พลาดสำหรับกุ้งดองปูดองอร่อยมาก หอยนางรมสดๆตัวใหญ่ ไข่ปลาหมึกทอด กุ้งย่างชีสส้มตำปูม้า ที่นี่เขายังมีกุ้งเป็นๆสดมาก มีโซนซีฟู้ดให้ตักแบบช่ำๆ บางวันจะมีปูทะเลสลับกับแซลมอนสดๆ บอกเลยว่าคุ้มมาก เนื้อต่างๆ และผักเลือกหยิบได้อยู่ในตู้เก็บความเย็น ของทานเล่นก็จัดเต็ม เติมเรื่อยๆ ไม่มีขาด เราเองก็หยิบวนไป ปลาเผาต้องไม่พลาด สดและไม่คาวเลย ซูชิ เคบับไก่ กุ้งอบวุ้นเส้นก็มา กลับมาคือของเต็มโต๊ะ นั่งพักกินหมูกระทะย่างกุ้งกันต่อ ทางร้านใช้เป็นเตาถ่านร้อนไวปลอดภัย กระซิบบอกทุกอย่างตักมาแต่พอดีนะ ถ้าเหลือทางร้านเขาจะปรับ ได้กินทุเรียนคือฟินมาก สามารถไปหยิบได้เรื่อยๆ ขนมครกแฟนซีคือเด็ด และดับร้อนด้วยไอศครีมซอฟต์เสิร์ฟ โต๊ะไหนไม่กินทุเรียนจะเป็นราคา 339 รวมเครื่องดื่ม มาลองกันเลยคุ้มแน่นอนที่อู่ข้าวอู่น้ำซีฟู้ดหมูกระทะดาวคะนอง